ถ่ายกับพี่อะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาพี่
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวพี่ถ่าย
ยาเขายิ้มแบบจะไม่ไปยิ้มอย่างเงี้ย
ยิ้มน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
พี่
เดี๋ยว
ถ่ายที่หน้าก่อน
หนูขายด้วยเผื่อหนูเป็นแม่ค้า
จะได้เป็นแม่ค้าในอนาคต
อ่ะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายเลย
หนึ่งสองสามพี่ยาค่ะ โอเคขอบคุณค่ะพี่
รวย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 ร่างกายแข็งแรง
ไปยืนด้วยกัน
พ่อด้วยดิพ่อด้วย
เจ้าของร้านเดี๋ยวของไปขาย
บอลจะเดินไปไหน
สวัสดีครับ
ขายดีๆขายดีๆ
วันนี้มีตังค์น้อยเลยซื้อกัน หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
หนึ่งสองสาม พี่ยาหนึ่งสองสาม อันนั้น
หนึ่งสอง
เป็นวิดีโอนะ
ไม่ต้องทำหรอก
เอาได้ยัง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดู
วันนี้หนู ไม่ลืมต้นนี้เดี๋ยวรอบหน้าหนู
อยากได้ป้ายอ่ะ ได้ป้ายต้องซื้อตลาดป้าย
ดีมากเลยอะแต่มันยาก สอนพี่ใหญ่เขาไปทำ
คนมันเยอะ มัน คือมันมาประดังกัน
มามันไม่ชัดเอาใหม่
ถ่ายรูปก่อนไหม
มาตั้งแต่ร้านเก่าแล้ว
คนมันเยอะ
หนึ่งสอง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อุตส่าห์มานะพี่
ไม่เลย
เขาถ่ายหน่อย เขาชอบมาก ขอบคุณค่ะ
เยอะแยะเอา
ดูไลฟ์ทุกวัน
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ใช่เหรอเดี๋ยวไม่ขอไม่สวย
เอาแว่นดิไปหนึ่งสองสาม ค่ะ
ถ่ายรูป
ไป
ไป
ฝนจะหลบ
ตามมา
คนเยอะมากไปเนี่ยร้าน
เอาหาที่ไหนแล้วทีนี้เอาอะไรไม่ได้ไปกัน
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย ขอไปหน่อยค่ะขอไปนะคะ ไปเลยไปเลยทำนั้นไปไม่ได้เนี่ยหนักก็เนี่ย หนักก็เนี่ยหนักก็เนี่ยไป
ไหนล่ะ
ไป
หนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะ
โอ้พี่ยาทำไมวันนี้คนทำไมมันเยอะแทนนะครับ
มันต้องวางแผนใหม่ มันเยอะ
เยอะมากเลยครับพี่
พี่ยาเปิดในห้องป่ะเนี่ย
พี่ยา
พี่ยาเปิดในห้องนี้ป่ะ
ข้างในเขาไม่รู้นะว่าจ่ายเงินได้หลายแถวเขาไปรอแถวแรกยาวเลยนะ ยาวจนถึงล็อกน้ำปลาร้า
ใช่เพราะว่าเราน่ะ
ไม่มีคนไปบอกเขาว่าขยับมามันอีกสองสามล็อกใหญ่นะคะ
มันเราไม่ทันทางเลย
ใช่
ยังไงมันก็ไม่ได้ลูกค้าแน่น
คลิปนี้แบบเยอะเยอะจัดเลย
เราก็ไม่เตรียมตัวไว้เนาะ
ในโรงพี่ยาไม่เปิดหรอ
ไม่ได้ เปิดมันจะวุ่นวาย
สินค้าเยอะข้างใน
ไปเลยครับ
มันก็ต้องไปตามนี้แหละ
จะเปิดร้านกาแฟคนจะรู้
พอเรายังมันทำไม่เสร็จ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปกับพี่ยา
ครับสามแก้ว
เนี่ยขอถ่ายรูปเลยนะคะ
ไปถ่ายของกันนะของด้วยของด้วยเรามาซื้อกิน เอาจะไปซื้อกุ้งเสียบ คนไม่รู้จะยังไง
20 บาทจ้า ไม้ละ5 บาทค่ะ เรียกเลยไหมคะ
คนเยอะมาก มันธรรมดาคนเยอะ
ไม่เยอะอย่างนี้ มีคนเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะขนาดนั้น มีเต้าหู้ไหมคะ มีจ้า ไหมเสีย มีค่ะ แป๊บนึงนะคะ
อันนี้ขาย
150 บาทจะได้เบอร์
กรอบสองแล้วก็
ดีกว่า เขาแพงกัน5 บาท อันนี้130เนี่ย
จะซื้อไข่ไก่จะมาเปลี่ยน
อันนี้จิ้มหรือแยกคะ
10 บาท มี15 บาท
ขายยังไงคะ
เอาเบอร์0ก็ได้ครับ อันนี้เก็บได้กี่วัน
เต้าหู้นะ
อันนี้ฝากไว้ให้พี่ญาได้ไหมคะถ้ามันตากแดดหนูกลัวบูด
ตรงหนัวครับ
ไว้ตรง
ข้างเจาะครับ
กี่วันนะครับ
ร้านเจาะครับ
ไม่ ใส่ไว้ในกล่องโฟมเหรอ
ไปที่ร้านเจาะเลยครับเขียนชื่อ
พี่เขียนแล้วแต่ว่าถ้ามันตั้งกระแดดอ่ะ
ก็คือฝากไว้ที่ร้านเจาะเดี๋ยวเขาใส่ถุงเองครับ
ไว้ที่ร้านแล้ว
ครับผม
เอาเบอร์0ครับแผงหนึ่ง
ได้ของอีสานลองไก่ค่ะ
อันนั้นกี่ฟอง อันนี้กี่ฟอง
แผงก็30
อ๋ออันนี้กี่ครึ่งแผงใช่ไหม อันนี้15 ฟอง
ตัวน้ำจิ้มอีก
15 ฟอง
ขอบคุณค่ะ แล้วก่อนนะคะ นี่น้ำมาไหนเนี่ย
มาจากไล่มาจากนู่น
เออน้ำมาจากไหนเนี่ย
มาจากนู่นน่ะ
น้ำอะไร
ยืนนี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยืนรอลูกตรงนี้ จะเอาของไปเก็บ ยืนรอ ยืนรอตรงนี้ลูกจะกิน
เอา5 ไม้ ค่ะแล้วก่อนนะคะแป๊บนึงนะ
ถือ
เอาถุงกับฮอทดอก
ยืนรอลูกตรงนี้
ค่ะแล้วจะเจอเลยค่ะ ได้ค่ะได้ก็ได้ใส่แกได้ไม่ใส่ก็ได้ เอาอันนั้นใส่กรอก ได้เลย40 บาทได้กี่อันไป5 บาทค่ะ จิ้มเลยเนี่ยคะ จิ้มค่ะ